เอาละครับนี่มีมาดูประวัติครับนี่ในพิกัด 145 ปอนด์ครับส่วนสูง 175 อายุ 27 ปีครับ นี่เป็น เทิร์นโปรครั้งแรกนะครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับ 145 เวลาไปมาแล้วไม่เป็นไรครับ มาดูกติกา MMA ครับ RENTARO NOGAMI จากประเทศญี่ปุ่นครับวีรศักดิ์เล็กยิมเจอกับ คาชิมุรัส อับดุลลาเยฟครับ จากรัสเซีย ซ้อมที่ค่ายกอริลล่า MMA คลับครับ กรรมการนาล่า เดี๋ยวมาดูครับ ก็อธิบาย ก็คง ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ <laughs> สำหรับ MMA แต่ก็ดูกันไปครับ มีตบด้วยหมัดฮุกซ้าย คือมีทั้งท่ายืนและก็ท่านอนนี่จังหวะทีบครับ พยายามจะเข้าเทคแล้วครับแต่ว่ามา เป็นทางด้าน RENTARO ครับ พลิกกลับมาได้ครับ โอ้โหแต่ว่ากล้ามเนื้อทางกูนี่ครับ spinning wheel kick แล้วก็มากระโดดถีบเลยครับ ถือเป็นลูกถนัดของนักชกทางด้าน มุมน้ำเงินครับ คาชิบุรัต จากรัสเซียคือนักชกประเภททางอุซเบกิสถานรัสเซีย คีร์กิสถานพวกนี้จะเก่งในลูกแบบนี้ครับนี่ครับจังหวะล็อกทุ่ม ล็อกกดมาครับถือว่าได้เปรียบนะครับลูกนี้ของทางด้าน นักชกจากรัสเซียครับ นี่ จังหวะ แก้ไขครับจังหวะแก้ไขของ RENTARO NOGAMI พยายามจะยก <laughs> โอ้โห โอ้โหชอบกล้ามเนื้อของ RENTARO NOGAMI ครับ กล้ามเนื้อแบบนี้ครับ โอ้โหสุดยอดครับ เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าวิทยาศาสตร์การกีฬามันช่วยได้ครับทำให้ดูกล้ามเนื้อนี่ดูแกร่ง สภาพ firm ครับ หมัดฮุกซ้ายฮุกขวาครับ พยายามจะล็อกมา ในการต่อสู้ในท่ายืนนะฮะ ใครจะชิงความได้เปรียบในท่านอนได้ดีกว่ากัน อยู่ในช่วงปลายยกแรกนะครับ20 วินาทีสุดท้ายครับ โดนล็อกแม่แกมุดออกมาได้ครับ เอาละครับ10 วินาทีสุดท้ายครับ เป็นการชกที่ต้องใช้แรงเยอะมากครับหมดยกก่อนครับ เอาละครับมาเดี๋ยวมาดูภาพช้าๆครับนี่ครับ spinning wheel kick ครับคล้ายๆกลึงจระเข้ควาดหางนะครับแล้วก็ตามด้วย push kick เลยครับกระโดดถีบ นี่มาดูนี่โดนเย็บซ้ายครับ โอ้จังหวะล็อกพยายามจะหมุน แต่ก็แก้ไขได้ดีเหมือนกันครับสำหรับทางด้าน โนกามิครับ เอาละครับมาดูยกที่2ครับ นี่ครับ PATONG Combat The Legend ครับ Racing the Level of Combat Sport ครับ ทับแล้วเขาเรียกว่า ground and pound ครับ นี่ ground and pound แล้วก็ take down ไปเลยครับ นี่คือการ take down นะครับ เป็นการปล้ำหรือว่ามาหาเวลาซ้อม muay thai บอก clinching clinching นะครับ แต่ muay thai ได้ clinching ในท่ายืน แต่ว่าเป็น MMA นี่ เขาใช้ คำว่า ground and pound ครับแล้วก็ในการ take down ครับ นี่ตอนนี้ก็บอกว่า เป็นทางด้าน คาชิมุรัตครับ เป็นการ top control ครับ คาชิมุรัต นี่ก็คือ พยายามจะ control ไว้แหละครับ การ top control ของคาชิมุรัตจากรัสเซีย แล้วก็แก้เกมขึ้นมาครับ โอ้โห แม่ เอาละครับทำได้ดีทำได้สวยครับชุดนี้ครับชุดนี้ ของทางด้านโนกามิครับโอ้โห ล็อกไว้เลยครับล็อกต้นคอของทางด้าน จะทำ submission ครับ โอ้โห โอ้ชุดนี้ครับ armbar ครับ armbar ตรงนี้เป็นลูกที่อันตรายนะครับ armbar ครับ หักแขนเลย โอ้โหครับ หมดยกครับโอ้โหแก้ไขมาดีเลยครับ แก้ไขได้ดีมากครับโนกามิครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ นี่ครับหัก takedown ครับ โอ้โห ตอนแรกพยายามจะ top control แล้วครับ แต่ว่าพลิกกลับมาได้ครับ พลิกกลับมาได้ครับ โนกามิครับและก็มาอยู่ในท่า armbar ก็จะทำ submission นะครับ โอ้เมื่อกี้ก็บอกว่าชาติ triangle armbar ครับ แล้วครับมาดูยกที่3ครับ นี่ครับ ต้องเรียนรู้กันไปครับของแบบนี้ครับ ถือว่าผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ ทางด้าน RENTARO NOGAMI นี่ turn pro MMA ครั้งแรกนะครับแต่ว่า น่าจะฝึกฝนมาเยอะเหมือนกัน นี่ครับล็อกมาอ้าวพยายามจะเหวี่ยงเหมือนกันครับ โอ้ที่หัวตำ แล้วครับพยายามจะ top control ครับ สำหรับทางด้าน คาจิมุรัตจากรัสเซีย นี่ครับพยายามจะ top control นี่คือพยายามจะแย่งมาอยู่บนครับหลังจากยกที่2ปลายยกนี่แม่เสียเหลี่ยมไปหน่อยครับ นี่ โอ้ติดอยู่ที่มุมนะครับ เวลาจังหวะติดที่มุมนี่อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการครับ ว่ายังไง กรรมการบอกเอาหมุนออกมาหมุนออกมาครับ หมุนออกมา คือเหนื่อยทั้งคู่นะครับ ถือว่าเหนื่อยทั้งคู่เลย ครับใช้แรงเยอะมากครับ ใช้แรงเยอะมาก นี่ พยายามจะแก้ไขครับ พยายามจะแก้ไข นี่ ตอนนี้ก็บอกว่า takedown ครับ takedown พยายามจะ top control ไว้ครับ สำหรับ คาชิมุรัต เอาละครับ ต้องบอกว่าเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่เลยครับ นี่คือ ground and pound นะครับ ground and pound 30 วินาทีสุดท้ายครับ ยกนี้ติดอยู่ในท่านี้เลยครับ พยายามจะ ทั้งต่อยทั้งทุบ เขาพยายามจะแก้ไขครับ สำหรับ เนโอริ โนกามิ หมดยกครับหมดยก นี่ดูภาพช้าๆครับดูภาพช้าๆครับ นี่ครับได้จังหวะถอยในยกที่3ครับ เดี๋ยวมาดูครับ พิธีกรบนเวทีครับ เดี๋ยวมาดูครับ
Wow, ladies and gentlemen, what an amazing fight once again, and what a stellar performance from both fighters. Let's get a good round of applause for the both of them.
พิธีกรขอเสียงเชียร์เสียงปรบมือหน่อยครับ
This bout was very tight, so let's hear it. Who won, red or blue?
มา
Red or blue?
เป็นการ บอกว่าใคร ชนะ
On with the judges' scorecards. Your first judge has scored this bout 29-28.
29 28 ครับ
Your second judge has scored this bout 29-28.
29 28
And your third judge has scored this bout 29-28. For your winner by unanimous decision,
29 28 ครับ เอกฉันท์ครับ
Blue corner,
เป็นทางด้านคาชิบุรัตครับจากรัสเซียครับ
Khadzhimurat Abdullaev, Gorilla MMA Club.
ก็มาได้ยกสุดท้ายนะครับ ถือว่ายกสุดท้าย หลังจากยกที่2นี่แหมเกือบไปเหมือนกัน